โอเคเดี๋ยวคลิปนี้นะครับ จะให้ดูบรรยากาศรอบๆทุ่งนาผมนะครับ นี่เลย ตอนนี้ฟ้าฝนดีข้าวเขียวชะอุ่มนะครับ นี่ ให้ดูแผนดูรอบๆนะครับ รอบๆทุ่งนา อยู่ใจกลางทุ่งนานี่ก็จะเป็นสระนะครับ เป็นสระน้ำ อ๋อนี่เลยครับ ฟังไว้เลย ใครที่ชอบเถียงนะครับ นี่ ชอบเถียงให้มานอนนานะครับ เพราะว่าบ้านนี่มีเถียงนานะครับ ดูแม่ครับ แม่ผมกำลังถอนต้นหญ้าออกจากทุ่งออกจากแปลงนานะครับผม นี่มีห้องน้ำด้วยนะครับ มีห้องน้ำด้วย นี่ไร่อ้อยก็มี ทุ่งนาสวนผสมจริงๆครับ นี่ไง ต้นมะละกอที่ผมปลูกไว้นะครับ กลับมาดูตอนนี้โตเป็นลูกแล้วนะครับ 3-4 เดือนผ่านไปนะครับ แล้วก็ต้นไหนอีกเนาะที่ปลูกไว้ ต้นมะนาว ยังอยู่นะครับ ต้นมะนาวยังไม่ตายนะครับ คานะครับ โอ้ตอนนี้อ้อยสวยเลยครับ เดี๋ยวจะไม่เชื่อนะครับ เดี๋ยวดูหน้าคนถ่ายกันนะครับปึ๊บมา นี่ครับ ดูหน้าคนถ่ายครับ แดดก็กำลังร้อนพอดีนะครับผม นี่ โอ้น้ำเต็มตุ่มแล้วครับฝนตกดีมาก นี่ครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูบนเถียงนากันว่าจะอลังการงานสร้างขนาดไหน นี่ โอ้มีที่นอนด้วยนะครับ เป็นรีสอร์ทดีๆนี่เองมาเลย มีตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ยรังมดครับผมนี่แหละความชื้นนะครับ เกิดมาจากความชื้นอย่างเดียวมดขึ้น เต็มเลย ดูครับ ดูครับมด ถ้วยโถโอชามมีพร้อม นี่ครับมีอยู่นี่ เห็นคุณเห็นอะไรไหมคุณอาจจะไม่เชื่อสายตา <laughs> มีไมโครเวฟนะครับผม มีไมโครเวฟด้วย สงสัยเขาทำอะไรกินกัน โอ้สงสัยเขาจะก้อยตะปูกินกันนะครับนี่ตะปูเต็มหม้อเลย เต็มชามเลย หม้อแหกแตกกระโปมีหมด ถ้วยโถโอชาม โอ้ยอากาศเย็นดีครับอากาศสบายดี สุดยอดครับ สุดยอด ดูทุ่งข้าวเขียวจีนะครับ แต่ข้าวรู้สึกว่าจะเป็นข้าวหวานไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ หวานมั่ง นี่ แต่ไกลๆก็เขียว ถี่บ้างห่างบ้าง เป็นข้าวหวานหรือว่าเรียกว่าผายข้าวนาผาย ไม่ใช่นาดำ โอ้ลมเย็นดีครับ ดู ใบมะละกอก็รู้ครับว่าลมเย็นดีครับ โอ้ยมันสูดออกซิเจนเข้าเต็มปอดแล้วครับผม หายใจได้เต็มปอดจริงๆ นี่แหละสวรรค์บ้านนาครับ เดี๋ยวจะปี2 ปีเดี๋ยวต่อไฟฟ้าเข้ามานี่สบายเลยเถียงนาเถียงนี้ คุณแม่ผมยังไม่หยุดนะครับคุณแม่ผมยังไม่หยุด ยังถอนหญ้าต่อไปนะครับคุณแม่ สุดยอดแล้วคุณแม่ผม โอเคจะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับสวัสดีครับ